ก่อนที่จะปีใหม่ คนจะ มาทำมาถวายทำเจดีย์ช่วยหน่อยครับท่าน พอแล้วจ้าไม่ทำแล้วจ้า แค่เจดีย์เดียวกูก็โดนดราม่าสารพัดจะโดนละ ทั้งดราม่าทั้งใส่ร้ายป้ายสีทั้งอะไรก็ไม่รู้ บางคนถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีกูว่าที่กูเป็นหนี้เนี่ย เพราะว่ากูไปเล่นการพนันฉ้อโกงชาวบ้านมากูไปอ่านมานะไม่ใช่กูไม่อ่านนะกูฮามาก มันบอกว่าที่กูเป็นหนี้ทุกวันนี้เพราะกูเล่นการพนัน มึงเชื่อไหมในชีวิตกูเนี่ยสิ่งที่กูไม่เคยทำเนี่ยคือการเล่นการพนัน กูจะกินเหล้าสำมะเลเทเมาแค่ไหนก็ตามกูไม่เคยเล่นการพนัน แต่มันไปขุดเอามาจากไหนว่ากูเนี่ยเล่นการพนันไปหามาซิกูอยู่ในบ่อนไหน กูไปเข้าเว็บพนันออนไลน์ตอนกี่โมง แม้กระทั่งผสมสิบอะไรที่เขาเล่นไพ่ก็อยู่เล่นไม่เป็นเลยเอาง่ายๆกูจำได้กูเคยเล่นอะไรสักอย่างนะเขาให้กูกินน้ำอ่ะ สมัยกูตอนเด็กๆอ่ะเขาจะฝึกให้กูเล่นนะเพื่อนๆกูนะแล้วแดกน้ำ
อ๋ออีเอกกินน้ำ
เอออะไรกินน้ำอะไรน่ะ มึงรู้ไหมกูเล่นไม่เป็นกูแพ้อ่ะ แล้วกูกินน้ำเยอะมากตกกลางคืนกูเยี่ยวแตก หลังจากนั้นมากูไม่เคยเล่นอะไรอีกเลยเพราะเยี่ยวกูแตกกูกินน้ำเยอะเกิน กูเลิกเลย อีแก่กินน้ำใช่ไหม กูนี่เป็นคนที่เล่นการพนันบ้านกูนะน้องกูตัวกูเนี่ยเล่นไพ่ก็ไม่เป็น เล่นไม่เป็น ผสมสิบกูยังเล่นกันไม่เป็นเลย แต่ในรอบละแวกรอบบ้านกูเนี่ยเล่นกันหมดอะแต่กูเนี่ยไม่เป็น พยายามเข้าไปรู้กับเขาหลายทีมันก็รู้ไม่รู้เรื่องเล่นไม่เล่นไม่เป็นนั่งกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่แวดล้อมรอบข้างกูเนี่ยเวลามีจัดงงจัดงานจะเอาแล้วลูกๆหลานๆนี่เข้าไปลุมกันแล้วเล่นเป็นกันหมดแต่กูกับน้องกูเนี่ยไม่เป็น น้องกูยังเป็นอยู่มั้งไอ้ที่มันง่ายๆแต่กูเนี่ยไม่เป็นเลย ช่างกล้ามากจะเอากูไปอ้างว่ากูเล่นการพนันติดการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินโอ้โหช่างกล้า ไปขุดรูปตอนกูนั่งอยู่ในบ่อนไหมคนอื่นเขาดูหน่อยสิ จะได้เห็นว่ากูติดการพนันจริงหรือเปล่า บางคนก็บอกว่ากูเนี่ย อะไรนะเป็นหนี้เพราะแฟนเนี่ยแฟนเก่าอดีตแฟนเก่าเนี่ย เป็นเจ้าหนี้กูฟ้องกู เลยทำให้กูเป็นหนี้ไปกันใหญ่เรื่อยเปื่อยเลอะเทอะไปหมดไม่รู้ไปรู้ดีกันมาจากไหน กูฮามาก แต่ละเรื่องแต่ละอย่าง ไปเอาอะไรกันมาโอ้โหใส่ร้ายกันแบบว่า โอ้ยใส่ร้ายอะไรให้มันมีมูลหน่อยเฮ้อะ มันจะได้ไม่ดูโง่ ใส่ร้ายแบบไม่มีมูลมาดูโง่มากเลยมึงรู้หรือเปล่า ทำไมต้องถวายทองคำครับเรื่องของกูจ้า เออ เดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์ แปลบทธรรมจักรปวัตนสูตร ใน Google ไงมีแปลอยู่นะ เมื่อกี้เลื่อนดูเห็นข่าว สำนักพุทธตรวจสอบอาจารย์เบียร์ค่ะสำนักพุทธจะมาตรวจสอบกูได้เรื่องอะไรกูไม่ใช่พระ มึงฟังข่าวผิดหรือเปล่า มึงไปดูข่าวมาจากไหนสวยกูดูหน่อยสำนักพุทธเนี่ยนะจะมาตรวจสอบกูได้เรื่องอะไร ฮะ สำนักพุทธเนี่ยนะ สำนักพุทธก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบพระมาตรวจสอบอะไรฆราวาสฟังข่าวผิดหรือเปล่า เกินอำนาจขอบเขตไปหรือเปล่ามาตรวจสอบฆราวาส กูว่ามึงน่าจะดูข่าวผิดนะ กำลังไปชลบุรีเอ้ยใช่ป่าวะ ชลบุรีจะ ของอะไรนะพญาสุเรน
ราชาครับ
ฮะ
เจ้าพระยาสุรศักดิ์ครับ
เจ้าพญาสุรศักดิ์
ศรีราชา
ศรีราชา เขาเรียกอะไรนะอบต
อบตครับ
อบตเจ้าพญาสุรศักดิ์ศรีราชาบรรยายกี่โมงอะสิบเหรอ
สิบโมงครับ
บรรยายสิบโมง
คนนอกเข้าได้
คนนอกเข้าได้ วันพระแค่เปลี่ยนน้ำแล้วไม่ได้ไหว้พระตอนเช้าเพราะจะไปทำงานสายบาปไหมครับไม่บาปจ้ามึงไปทำงานเลยไม่ต้องมากังวลกับเรื่องการถวายน้ำ ไม่ได้มีผลอะไรเลย ระลึกนึกถึงพุทโธในใจก็ได้ที่เดิมจ้าแต่ว่าเป็นคมกลุ่มใหม่ เขาจะหากลุ่มแต่ละกลุ่มมากลุ่มเขาใหญ่โตมโหฬารมาก จัดครั้งหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยคนหนุน มีคนย่องยื่นเรื่องร้องเรียนอาจารย์กับสำนักพุทธจริงค่ะมันแค่ยื่นเรื่องร้องเรียนไม่ใช่ว่าร้องเรียน อีกคนเมื่อกี้บอกสำนักพุทธจะตรวจสอบกู มันพูดมั่ว แต่ถ้ามีคนไปร้องเรียนเนี่ยมี เมื่อวานทนายพัฒน์เนี่ยเดินมาคุยกับกูเห็นว่ามีข่าวมีคนเนี่ยไปยื่นร้องเรียน ก็ไอคนที่ไปยื่นร้องเรียนอะไรศาสนาอิสลามอะไรนะตอนที่พระประหลัดธีระท่านไป ช่องสามอ่ะนะ นั่นแหละ ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะที่ไปยืนแถลงกันกับท่านประหลัดธีระไอ้ที่ไปพูดจ้าบจ้วงเกี่ยวกับเรื่องอิสลามอ่ะนะ นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไปร้องเรียน มันยังร้องเรียนกูมันจะไปร้องผิดที่เลย ร้องเรียนอะไรกูล่ะ ร้องเรียนสำนักพุทธได้เหรอกูสอนอะไรผิดพูดมาสิอะไรที่กูผิดกูก็จะแก้ไขให้ถ้ากูแก้ได้กูก็แก้ถ้ากูพูดผิดจริงอะไรถ้ากูพูดถูกกูก็ยืนยันตามนั้นเอาพระไตรปิฎกมายันกัน ไอ้พวกนี้พวกปัญญาอ่อนมันไม่ต้องไปสนใจมาหรอกมันก็ร้องเรียนไปเรื่อยเปื่อยนะกูทำผิดอะไรล่ะมันจะมาร้องเรียนกูกูไม่ใช่พระ ถ้ากูเป็นพระนี่ไปร้องเรียนสำนักพุทธถูกต้อง ทำไมพูดอย่างทำอย่างอะไรล่ะที่กูพูดอย่างทำอย่างยกตัวอย่างมาสิ กูอยากจะรู้ว่าที่มึงรู้นะมันรู้จริงหรือรู้ปลอม บางทีพวกมึงก็ไปฟังจากคลิปที่ตัดต่อมา ไม่ได้ฟังทั้งหมด แล้วก็ไปคิดเองเออเอง ใครพูดอะไรก็เชื่อมึงมันโง่ไง ใครปั่นอะไรนิดหน่อยก็เชื่อใครใส่ร้ายป้ายสีอะไรนิดหน่อยก็เชื่อเขา อีพวกหูเบามึงต้องตัดหนังไข่มึงน่ะอย่างละข้างไปแขวนหูแล้วกูว่า จะได้ฟังชาวบ้านน้อยๆลงหน่อย จะได้ไม่ต้องหูเบาเอาให้หูหนัก ทำได้เฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงกูแก้ให้ไม่ได้วิธีการแก้ผู้ชายคือตัดหนังไข่สองข้างลูกกระโปรงมึงน่ะ ห้อยด้านละข้างห้อยหูมึงน่ะ มันจะได้หนักขึ้นบ้างมันจะได้หนักแน่นหน่อยไม่ใช่ใครพูดอะไรใครใส่ร้ายป้ายสีอะไรไม่เคยมาถามกูจากจากจากปากจริงๆก็ไปตัดสินกูซะละ หนังกระโปรงต้องเข้าแล้วกูจะบอกให้แขวนหู เชื่อง่ายเหลือเกินใครพูดอะไรนิดหน่อยนี่เชื่อเขาแล้ว เอาคลิปกูไปแขวนว่ากูเนี่ยด่าเรื่องคนสวดมนต์เพราะตอนนี้กูไม่เคยด่าเลยเอาไปตีความเอาไปตัด เอาไปตัดความกันเอง แล้วก็มาด่ากูทั้งที่ไม่เคยรู้จักกูด้วยซ้ำไม่เคยมาฟังกูด้วยซ้ำ อีพวกหูเบา กูละเหนื่อยหน่ายกับไอ้พวกนี้เหลือเกินเกิดมานี่มันโอ้ย มึงโตมายังไงเนี่ยบุญกุศลไม่เคยทำมาเลยหรือไงว่ากูอยากจะรู้เลย มันถึงได้มีสันดานได้ขนาดนี้ กูสงสารหนังไข่ที่แขวนบนหูมึงเลยกูจะบอกให้ต้องไปช่วยพยุงความหนักแน่นในชีวิตมึงเนี่ยไม่ให้เชื่อใครง่ายๆมึงไปเสพสื่อมึงเสพจากใครเสพจากคนที่เกลียดกู แล้วมึงคิดว่าคนที่เกลียดกูมันจะพูดแต่ความจริงเหรอมันก็ต้องพูดความไม่จริงเพื่อให้มันมี ให้มันมีอะไรนะมันมีน้ำหนัก แล้วหูมึงนะมันไม่มีน้ำหนัก ไอ้ปากคนพูดก็เหมือนกันไม่มีน้ำหนักมีแต่เรื่องไม่จริงมีแต่เรื่องปลอม เพจบางเพจอย่างเงี้ยใช้ชื่อว่าเพจข่าวลวงอย่างเงี้ย อีพวกนี้ก็ไปเชื่อกันมันก็ชื่ออยู่ว่าข่าวลวงมันก็ยังไปนั่งฟังมันก็อยู่ได้ ถ้าเราไปเหยียบสัตว์ตายโดยที่เราไม่เห็นไม่ได้เจตนาไม่บาปใช่ไหมคะใช่จ้า ตอนอาจารย์บวชจะพกมือถือไหมครับพกไม่ได้จ้า สาธุ เวลาไปนอนต่างที่ทำไมต้องเอาเหรียญบาทไว้หัวเตียงครับแล้วมึงเอาไปไว้ทำไมล่ะ ไม่มีใครบังคับว่าเขาบังคับมึงให้มึงไปเอาไปไว้แล้วมึงเอาไปไว้ทำไมล่ะ เอาเหรียญไปวางไว้หัวเตียงซื้อที่ อย่างนั้นเหรอแล้วมึงซื้อได้หรือยังล่ะกูเห็นเอาไปวางกันซื้อได้หรือยัง